อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการรีวิว patch ของท่านจ๊อบครับผม แล้วเจอกันนะครับ
이 판을 뒤집어. They call me Night for Fight.
เอาละครับก็ขออันยองสวัสดีครับผมกับผมจ๊อบครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่ talesrunner Server เกาหลีกับการอัปเดตกิจกรรม S ตอนที่ 2 ครับผม ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีเนาะว่ากิจกรรมนี้จะเป็นการนำด่านเก่าๆที่เราคิดถึงนะครับ กลับมาให้เล่นอีกรอบหนึ่งเนาะซึ่งณตอนนี้เนี่ย5หมวดของเราได้มีด่านเพิ่มมาถึง 3 ด่านเลยนะครับในแต่ละหมวด เริ่มจากหมวดวิ่งปกติเลยนะครับ จากตอนแรกที่เรามี 3 ด่านนี้อยู่แล้ว เราก็จะมีด่านนี้เข้ามาครับก็เป็น Dimension Shift นั่นเองนะครับ แล้วก็หลักการเหมือนเดิมก็คือให้เราทำภารกิจนะครับ ผ่านอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะซึ่งมันก็จะมีภารกิจ challenge ที่ทำยาก แต่ถ้าทำได้คือผ่านเลยกับภารกิจเก็บถี่เนาะก็คือแบบง่ายๆอ่ะแล้วก็ไปจนถึงขั้นที่ 10 นะครับ เพื่อรับของรางวัลตามนี้เลย แล้วเราก็จะมีตัวด่านนี้ครับเป็นเกาะอุ้งตีนหมี แล้วก็สุดท้ายเลยคือด่านโตคลื่นนะครับผมนะ ก็ 10 ขั้นตามนี้นะครับ ไปทำกันได้เลย ชอบด่านไหนก็ไปทำกันได้ แล้วก็มันจะมีระยะเวลาบอกด้วยเนาะว่าแต่ละวันเนี่ยด่านนี้จะกลับมาให้เราเล่นเนี่ยตอนไหนตอนไหนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นด่าน Survival นะครับที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นไอ้เจ้านี้ครับเป็นหมึกม่วง E นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็นด่านหนูน้อยไม้ขีดไฟนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเจ้านี้ครับเป็นลุงหมึกนะครับผมปูหมึกประมาณนี้นะครับ ซึ่งของรางวัล10 ขั้นเหมือนเดิม รู้สึกว่าน่าจะหน้าตาจะคล้ายๆกันด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นด่านBattle นะครับ ซึ่งของเราก็จะเป็นนี่ครับผมไปชกกันนะครับ ในเกาะอุ้งตีนหมีนะครับ ในกิจกรรม Horizon เนาะ10 ขั้นตามเดิม แล้วก็เรามีอันนี้ครับผมเป็น ด่านในซองจูชินนะครับ ก็ 10 ขั้นเหมือนเดิม แล้วก็สุดท้ายเจ้านี่ครับผม Password <laughs> สรรหาทำเนาะ แล้วก็นี่ครับผมเป็นด่าน hardcore ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นนี่ super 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 speed นะครับผม แล้วก็10 ขั้นเนาะ ต่อไปนะครับด่าน Space นะครับ Hardcore Space แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็น Hardcore <laughs> ห้องทดลอง Dr. Hell สรรหาทำนะครับผม แล้วก็ปิดท้ายด้วย Speed Trail ของเรานะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นด่านเกาะแพนโดล่านะครับ แล้วก็ อันนี้ครับผมเป็น ด่านหนู โอเค แล้วก็ปิดท้ายอันหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับผมอลาดินนะครับ Speed Tails เนาะก็คือdash ได้ไม่จำกัดนะครับ ก็อันนี้เป็นด่านที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ยังไงก็ไปเล่นได้นะแล้วก็ไปทำภารกิจเพื่อที่จะรับของรางวัลพวกนี้นะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะคล้ายๆอันเดิมเนาะเอาล่ะ ต่อไปนะครับ กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาจะเป็นกิจกรรม นี่เลย ราชันเจ้าปัญญา 50 50 นะครับ กิจกรรมนี้คืออะไร ก็คือมันจะให้เรากับเพื่อนทุกคนนะครับ ระดมกันตอบคำถาม และทำให้แท่งด้านล่าง balance กันให้ได้ ยกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าเรามีคำถามหนึ่งขึ้นมา มันจะมี2 choice ใช่ไหมครับ choice ที่ 1 กับ choice ที่ 2 หน้าที่ของคนแต่ละเซิร์ฟก็คือต้องตอบคำถามนั้นให้ balance กันที่สุดก็คือ ถ้ามันมีคนเล่น100คน และเราจะได้คะแนนเยอะครับ คือ 50 คนต้องตอบ choice 1และ 50 คนต้องตอบ choice 2ทำให้มัน balance ได้มากที่สุดนะครับ ถ้า balance ยิ่งมากเนี่ยนะครับ พวกเราก็จะได้คะแนนมากขึ้น get เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนเนี่ยไปตอบ choice ที่ 1 กันเยอะ แน่นอนว่ามันจะไม่ใช่ 50-50 ละ มันก็จะเป็น 60-40 หรืออาจจะเป็น 70-30 ซึ่งไอเนี้ยคะแนนของความ balance ก็จะลดหลั่นลงมาเนาะประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นอันนี้ก็เป็นความร่วมมือของทั้งเซิร์ฟเลย ซึ่งของรางวัลนะครับที่จะได้ก็คือมันจะอิงตามคะแนนนะครับที่เราได้จากการเล่นในแต่ละรอบ โดยคำถามที่มันจะให้มาเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 5 คำถามด้วยกันนะครับ สามารถได้มากสุดก็นี่เลย 40 แต้มนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเกมมันจะเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่ามันจะเล่นยังไง มันจะ balance ยังไงนะครับ อ่ะ 5 4 3 2 1 คำถามมาครับ ก็มันจะขึ้นคำถามมาให้คนที่เข้าร่วมเล่นนะครับ พยายามตอบและให้มัน balance มากที่สุดนะครับ โอเค แล้วก็ตรงเนี้ยเราสามารถติ๊กได้นะว่าเราจะใช้สิทธิ์2เท่าไหมนะครับ อ่ะสิทธิ์2เท่าจะสามารถติ๊กได้ 3 ครั้งนะครับ ไอเนี้ยกลายเป็นว่าคนมันเป็นเน้นหนักที่สีน้ำเงินนะครับ ก็จะได้ไปกี่คะแนน 3 แล้วก็คูณ2เนาะก็เป็น 6 คะแนน ประมาณนี้นะครับ สิทธิ์คูณ 2 ใช้ได้ 3 ครั้ง ถ้าคุณมั่นใจว่าไอ้ตรงนั้นมันจะทำให้ balance มากที่สุด อ่ะพอเราเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยคนเริ่มตอบกันแล้ว A ไปทางไหนปึ๊บ อันนี้แห่กันตอบ A นะครับ ก็ลงตรงนี้มันจะได้ 4 คะแนนเนาะแต่จะใช้สิทธิ์2เท่าก็จะได้เป็น 8 คะแนนนะครับ อันนี้ลอง A ไป B บ้าง แล้วก็ลองใช้สิทธิ์คูณ2นะใช้สิทธิ์คูณ2นะครับ ตอนนี้คะแนนรวมจ๊อบเป็น 14 เนาะดู 50 50 เปล่า 50 50ได้ 4 คะแนนอยู่นะครับผม 39 ต่อ 61 4คูณ2ก็เป็น 8 คะแนนนะครับตอนนี้สิทธิ์คูณ2จะหมดแล้วนะ ก็ตามเวรตามกรรมแล้วตอนนี้นะครับ โอเค เฮ้ย ถ้าเป็นไปได้เอา 31 คะแนนจะดีมาก เอา 31 คะแนนจะดีมาก ขอ5ขอ5 balance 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 นั่นแหละ โอเค 5 แต้มนะครับ ต่อไปขอ 4 แต้มจะได้กล่อง 31 คะแนน อ่ะ เอาเป็น A แล้วกัน นั่นแหละ มาดูกันว่ามันจะ balance ไหมนะครับ balance balance ทั้งเซิร์ฟช่วยหน่อย ขอ balance ขอ balance balance 50 50 50 50 เออนั่นแหละ โอเค 32 คะแนนครับ ได้กล่อง 24 กะรัตไป <laughs> โอเค ทีนี้เดี๋ยวจ๊อบให้ดูรายละเอียดของกล่องแต่ละกล่องแบบอย่างละเอียดเลยเนาะ ก็ถ้าเป็น 1 คะแนนถึง 5 คะแนนเนี่ยนะครับ ก็จะได้แบบกล่อง 8 กะรัตไป ซึ่งของมันก็มีแต่สัตว์เลี้ยงน้องสฟิงค์บนหัวตรงนี้ <laughs> นะครับก็เอาไว้ประดับเล่นนั่นแหละนะครับน้องน่ารักเนาะ แล้วก็จะมีนะครับพวกเหยื่อตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นคูปองตรงนี้ซึ่งเราสามารถนำไป แลกได้นะครับก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับผมจะใช้25อันเลยนะแต่ว่าถ้ายิ่งมากขึ้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น30เนาะอันนี้ก็จะเป็น45แล้วก็เจ้านี้ก็จะเป็น50นะครับแล้วก็พวกถุงในระบบลอตเตอรี่ทั้งหลายแหล่นะครับตรงนี้ก็จะใช้ถ้าเป็น2อันนี้ก็4อันนะครับอันนี้ก็ยัง4อันอยู่แต่ว่าอันนี้ก็4อัน แต่อันนี้3อันโอเคอันนี้4อันหมดยกเว้นอันเนี้ย3อันนะครับแล้วก็ตัวแรกอันเล็ก4อันนี้ก็3อันนะครับเหยื่อตรงนี้2อันเนาะแล้วก็ TR ก็อันเดียวซึ่งกระโปรงครับไม่ต้องแลกโอเคนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นตัว8กะรัตนะครับต่อไปก็จะเป็น12กะรัตนะครับก็จะมีสัตว์เลี้ยง2ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่เราทราบกันไปก็คือใช้ไอ้เจ้า คูปองตัวนี้แลกได้30เนาะ30อันนะครับอ่ะแล้วก็มีเหยื่อ10ตัวมีถุง3มีอันนี้นะครับผม อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับต่อไปก็จะเป็นตัว14กะรัตนะครับ14กะรัตก็จะมีตัวน้องสฟิงค์เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ครั้งนี้เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับไม่ใช่หัวแล้วนะ เป็นสัตว์เลี้ยงไว้ประดับเฉยๆเนาะซึ่งก็บวกทุกอย่างหนึ่งแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องการเกรดด้วยนะครับ 10% แล้วก็ระยะเวลาโกดค่าความกด 30% นะครับก็ใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้เลยนะครับอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะก็นั่นเลยฮะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือของรางวัลใน14กะรัตแล้วก็มีของมาเพิ่มเติมเป็นเหยื่อ20ตัวถุง2อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาล่ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัว18กะรัตนะครับก็จะมีถุง1เข้ามาแล้วก็มีเหยื่อเป็น25ตัวแล้วก็มีตัวน้องนี้มานะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยง MZ อันนี้ของจริงเลยนะครับก็บวกทุกอย่าง1แล้วก็ต้านทานไฟฟ้า 15% กันเกต 10% นะครับระยะเวลากดเข้ากด 30% นะครับแล้วก็บวกกิจกรรมด้วย ก็ถ้าใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับแล้วก็มีของมาเพิ่มเลยก็ไปหาได้เนาะสุดท้ายเลยก็จะเป็น24กะรัตนะครับก็นี่แหละมีถุง อีจิตด้วยนะครับก็ไปหาได้นะครับแล้วก็เหยื่อก็เป็น30ตัวของแต่ละถุงแต่ละอย่างก็ให้ไปเลยจุกๆนะครับมีถุงที่เป็นของแรๆด้วยนะแบบว่าเป็นถุงลอตเตอรี่ที่เปิดได้แต่ของไม่ได้แต่เศษอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ไปสุ่มหากันได้เลยและนี่ก็คือตัวกิจกรรม50 50นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นทุกๆ1ชั่วโมงนะครับพอขึ้นชั่วโมงใหม่ปุ๊บประมาณจุด50มันก็จะเข้าดาว10นาทีแล้วพอจุด00ปุ๊บเกมจะเริ่มทันทีนะครับเนาะจัดขึ้นทุกชั่วโมงแต่ว่ามันต้องเป็นช่วงเวลาของกิจกรรมด้วยนะครับก็คือถ้าเป็นในช่วงเกาหลีเนี่ยมันจะเป็น9โมงถึง5ทุ่มนะครับ9โมงถึง5ทุ่มแต่เวลาในไทยนี้จะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจัดถึงกี่โมงอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันต่อไปนะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในกลางสวนกันดีกว่านะครับกลางสวนเรามีอัปเดตมา2อย่างก็คือตู้สุ่มอันแรกครับผมเป็นตู้สุ่ม Shiny Dream ครับผม ก็สำหรับตู้สุ่ม Shiny Dream เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย ปีกเท่นะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายแต่ละตัวก่อนเลยนะครับเริ่มจากไอ เจ้าปีกก่อนเลยเนาะสำหรับปีกตรงนี้นะครับสิ่งที่บวกก็คือปลดเร็ว1นะครับผมแล้วก็เร็ว1เร่ง1เนาะแล้วก็การเกรด 25% นะครับระยะเวลากดเข้าความกด 15% เกรดแดช 15% ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด 1,500 นะครับก็ไม่มีอะไรเป็นปีกใส่เล่นๆนะครับแต่มันสวยนะจริงๆอันนี้ในมุมมองจ็อบนะครับต่อไปก็จะเป็นนี่อันนี้น่ารักมากอันนี้เป็นหัวน่ารักมากนะครับผมเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยบวกเร็ว2แรง1ควบคุม2นะครับแล้วก็ เกรดแดช 10% นะครับระยะเวลากดข้ามความกด 20% ปลดล็อกค่าประสบการณ์ 1,000 นะครับโชค 100% เลยแล้วก็เนี่ยน่ารักมากแล้วก็เรามีไอ้นะครับเจ้าผ้าปิดตา ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คือแรง1นะครับ TR 100% เนาะแล้วก็เกรดแดช 5% ระยะเวลากดเข้ากด 10% โชค 30% ตามนี้นะครับแล้วก็เรามีเจ้าอันนี้นะครับผมเป็นผ้าพันคอซึ่งก็เฉยๆไม่มีอะไรนะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็มีอันหนึงก็เป็น น่าจะเป็นอีที่รองเท้า เฮ้ยตีนเปล่าอีกแล้วนะครับผมแต่ตีนเปล่าข้างเดียวก็โอเคนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นน้องสัตว์เลี้ยงเจ้าผีตรงนี้นะครับน่ารักมากนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็ถ้าใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับตัดก็เบเบไม่มีอะไรหรอกนะครับเกรดแดช 10% นะครับแล้วก็ ตรงนี้น่าจะบวกทุกอย่างหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ไปจัดกันได้โอเคเนาะสำหรับอันนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่สีนี้สีเดียวอะดินะครับมันจะมีอีกสีหนึ่งด้วยก็คือเป็นสี ดำนะครับซึ่งสีดำเนี่ยจะได้จากการที่เราเปิดกล่องพวกนี้ครับเนี่ย1กล่อง2กล่อง3กล่องเนาะแล้วก็เปิดหาได้เลยเนี่ยมีสีดำอยู่นะครับซึ่งตัดเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกับสีขาวเนาะก็อาจจะมีการปรับอะไรเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นสีดำตรงนี้ก็เป็นปลดเร็ว1เร็ว1เร่ง1ประมาณนี้นะครับต้านทานไฟฟ้า 30% การเกรด 25% ระยะเวลากดข้ามกด 15% เกรดได้ 15% อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเราเทียบกับสีขาวนะครับสีขาวก็อย่างที่เห็นไปนะครับคล้ายๆกันเลยเนาะคล้ายๆกันเลยประมาณนี้สีขาวก็เนี่ยตัดคล้ายๆกันอันนี้ก็ต้านทานไฟฟ้า30อันนี้30เหมือนกันนะครับทั้งคู่เลยแล้วก็ตัวหมวกก็เหมือนกันนะครับแต่แค่มันเป็นอีกสีหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอันนี้บวกเร็ว2แรง1ควบคุม2นะครับแล้วก็ตัดก็เบเบเหมือนกับอันที่แล้วเลยก็เกรดแดช 10% ระยะเวลากดเข้ากด 20% ตามนี้นะครับเอาล่ะแล้วก็มีเจ้าผีสีดำเจ้าผีสีดำก็ไม่มีอะไรบ้างหมดทุกอย่างหนึ่งเหมือนกับเมื่อกี้เลยแล้วก็เกรดแดช 10% นะครับแล้วก็เจ้าอันนี้ผ้าปิดตาสีดำ อันนี้ก็ตัดตามนี้เลยแรง1นะครับเกรดแดช 5% ระยะเวลากดเข้ากด 10% นะครับแล้วก็ ไอ้เจ้านี่เท้าเปล่าก็สีดำก็มาให้นะครับแต่ว่าอันนี้ขอไม่แปลตัดละกันเพราะว่าเบเบปกติไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นนี่ผ้าพันคอ สีดำ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเจ้านี้ครับมงกุฎนะครับซึ่งเบเบไม่มีอะไรนะครับสำหรับตรงนี้ก็ใครที่สนใจมาสุ่มกันได้นะครับตู้นี้มันจะใช้ cash ในการสุ่มด้วยนะครับผม 2,500 cash ต่อการสุ่ม1ครั้งถ้าเกลือก็เปิดหากล่องนี้ได้หรือจะเอาเศษ Dream Catcher นะครับไป หาตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะ Shiny Dream Catcher อันนี้คือชื่อเต็มๆมันนะครับ ก็ปีกใช้ 150 นะครับ ส่วนหัว 120 เนาะ ไอเจ้าผี 80 นะครับ ผ้าปิดตา 50 มงกุฎ 25 ผ้าพันคอ 25 แล้วก็รองเท้า 25 ตามลำดับนั่นเอง โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตู้สุ่มตู้ที่ 2 ของกิจกรรม S กันนะครับ ก็มาแล้วครับผมครั้งที่แล้วเป็นปีกเนาะ ครั้งนี้เป็นมงกุฎนะครับผม เดี๋ยวขอใส่ให้ดู นี่ อันนี้คือมงกุฎนะครับ ก็ตรงนี้จะบอกโชค 60% นะครับ เร็ว 1 แรง 2 ควบคุม 1 เนาะ แล้วก็ช่วยในการหลบอุปสรรคนะครับผมนะ ซึ่งหลบอุปสรรคเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 ตัดด้วยกันนะครับ ตัดแรกก็คือลดระยะเวลาในการโดนอุปสรรค 3% แล้วก็โอกาสในการหลบอุปสรรค 1 ครั้ง 5% นะครับ ระยะเวลากดค่าความโกรธ 10% ทั้งคู่นะครับ เกรดแดน 5% ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด 1,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจไปจัดกันได้นะครับ มาพร้อมกับปีกตัวแรกเนาะ ก็ไปหาได้เลย แล้วก็มันจะมีอีกเซตหนึ่งนะครับ เป็นเซตนี้ชุดสีเขียวมาเลยจ้า นี่ครับผม มีสมุดโน้ตด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้เนาะเดี๋ยวใส่กับเพศหญิงนี่เลยนะครับ ไปจัดกันได้นะครับ ก็อันนี้ใช้เหรียญ S นะครับ 15 เหรียญด้วยกัน ถ้าเกลือก็สามารถนำเจ้านี่นะครับ มาเปิดหาได้ หรือว่าจะนำเหรียญตู้ไปแลกก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตรงกลางสวนมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลืมไปเลยว่ามันไม่ได้มีแค่2อย่าง มีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้มันจะมีเปโลที่กำลังรอเราอยู่ข้างบนนะครับ รอเราอยู่ข้างบนเนี่ย ก็เหมือนเดิม เราก็คงต้องปีนอีเจ้าเนี่ยขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องปีนเจ้านี้ขึ้นไปเดี๋ยวจ๊อบขอปีนให้เลยละกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจ๊อบอาจจะตัดภาพเลยก็ได้นะครับผมเนาะ ไปดูว่าข้างบนมีอะไร ตอนนี้จ๊อบมาถึงข้างบนแล้วครับ นี่เห็นตรงนี้ไหมครับ เปียโลตรงนี้นะครับผมจะมีภารกิจให้เราทำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้เป็นฉายาไปนะครับผมเนาะ ก็ฉายาไม่มีอะไรครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เนี่ยแค่นี้เองนะครับ อย่างที่โชว์ไปบนหัวนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปจัดกันได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ patch ในวันนี้เนาะ แต่ก่อนไปจ๊อบจะบอกว่าตอนเนี้ยเกาหลีอะทำอะไรแปลกๆอีกแล้วครับ ตรงเนี้ยที่มันเป็นด่าน Rumble นะครับ เขามีการเปลี่ยนชื่อ Channel ด้วยนะครับ ก็คือจากตอนแรกเนี่ยเป็น Channel Survival กับ Competition นะครับ มันเปลี่ยนใหม่เป็น Survival กับ Combat งงเหมือนกันอยู่ดีมันก็มาเปลี่ยนชื่อ อันนี้อาจจะต้องมีอะไรนะครับ มาให้เราทำในอนาคตแน่เลย อยู่ดีๆก็เปลี่ยนชื่อเฉยนะครับเนาะเอาล่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันใน patch หน้าของ S นะครับ ก็จะมีด่านไหนเข้ามาเพิ่มนะครับ หรือว่าจะมีอะไรมาให้เราทำเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม อันยองครับ บ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ